สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำศิษย์สู่ขวัญออนไลน์ชุดที่ห้ามีใครกันบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ยินดีต้อนรับศิษย์ใหม่ ผู้มีใจฝักใฝ่พัฒนา หลายคนเข้ามาแล้วนะและได้บูชาตำราคู่มือ บายสีสู่ขวัญยุคใหม่ โลกออนไลน์ก้าวไปได้ระบือเป็นแนวทางเพื่อให้ยึดถือดูแล้วก็คือคู่มืออย่างดี มีวชิรุณผู้กระเดาเข้าแล้ว ผู้มีแววมากด้วยบารมีคณิสรบัวสอนผู้นี้เป็นผู้มากมีแห่งความศรัทธา สุริยันพึ่งพบพบแล้วก็เพลิดเพลินอีกคนนี้นา อานัตดำงามก็มาได้ขอบูชาคู่มือออนไลน์ โกศลประดาเพชรร้อยเอ็ด ประดุจเพชรใจเด็ดไม่สงสัย พ่อสากลชัยศรีเร็วไวพ่อสำนองก็ได้เรียนรู้ทันที พ่อบวรจันโทอย่างตลาดก็ไม่พลาดพลัดทลาวุธภูลีนางสาวแววโคตรมูลเป็นสีทั้งพ่อพันตรีบุญสวนปราจีน พ่อทองดีจิตสุวรรณก็จัดพ่อสมัยคำสวัสดิ์นาวังนั้นนา พ่อสมบูรณ์นินเพชรเมตตาพ่อสิทธิพรนั้นนาแห่งสกลนคร ในตอนนี้ ตอนนี้มีหลายภาพแล้วเด้อใหญ่ ในละตอนนี้มีหลายภาพแล้วเด้อใหญ่ด็อกเตอร์กิตติพัฒน์ไก่เพชรเพิ่นกะได กะได้อ้อยใส่เหลื่อมแม่นสู่ขวัญ ทุกหมู่ล้วน หมู่ล้วนชวนกันเมืองในทางไล่เป็นสไตล์ของเฮา สู่ขวัญ ในยามนี้ ยินดีต้อนรับ พราหมณ์สู่ขวัญออนไลน์ ชุดที่ห้า เข้าสู่ พราหมณ์สู่ขวัญออนไลน์ของเราครับ